ค่ะ
อ่ะมาแล่งานประเพณีเคเกาะมุ้ยกันมั่งค่ะพี่ยิงออมค่ะหลังจากที่อำเภอเมืองเนี่ยเสร็จสิ้นกันไปแล้วนะงานชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวเสร็จสิ้นกันไปตั้งแต่วันที่15แต่ว่าเกาะมุ้ยเขาจัดกันต่อค่ะช่วงของวันที่18เป็นต้นไปนะไปแล่กันค่ะงานชักพระอันยิ่งใหญ่นะคะเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของคนสุราษฎร์ธานีและก็ต้องบอกว่านักท่องเที่ยวนี่ตื่นตาตื่นใจกับความสวยงามอลังการของเรือพนมพระที่ว่าวัดต่างๆเนี่ยตกแต่งมาอย่างสวยงามค่ะ
อืม
นี่ก็เป็นบรรยากาศค่ะการจัดงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าของอำเภอเกาะมุ้ยจังหวัดสุราษฎร์ธานีประจำปี 2565 ค่ะ เริ่มจัดกันมาตั้งแต่วันที่ 18 ไปจนถึง 26 ตุลาคมปีนี้ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวไม่ไว้เป็นคนไทยและก็ต่างชาติ ได้รับรู้ถึงขนบธรรมเนียมประเพณี ซึ่งก็ถือเป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวเนี่ยชื่นชอบนะคะในความตระการตาของขบวนรถพนมพระต้องบอกว่าสวยงามเขาว่างามเหมือนเรือพระนะ
อืม
แล้วก็มายิงยอดกว่ากันกับนางรำนางลากนี่แหละพี่ยิงออม
ค่ะ
งามเหมือนกันนะคะมีการรำที่แสดงถึงความรักสามัคคีของชาวบ้านในชุมชนเกาะมุ้ยกันด้วยค่ะ
เมื่อที่เราเห็นในภาพค่ะน้องซีโบภายในงานเนี่ยทุกคนที่มารวมงานเนี่ยก็นุกน่านและนะกับเสียงดนตรีค่ะที่แต่ละวัดเขาก็มีการสร้างซีซั่นด้วยการแต่งตัวตามนิทานชาดก
ค่ะ ค่ะ อืม
บางตัวก็เป็นชูชอกกันห้าชาลีแก้วหน้ามาก็มาเหมือนกันค่ะ
อืม
โดยเฉพาะผู้สูงอายุนี่แหละค่ะก็แต่งตัวสร้างซีซั่นนะคะทางด้านของวัยรุ่นก็มีการเต้นไปตามจังหวะเพลงที่มันนุกร้อยกันเลยนะ
อืม ค่ะ
สร้างเสียงหัวเราะจากคนที่มาร่วมงานกันได้นี่น่าจะเป็นในช่วงของพิธีเปิดนะคะ
ค่ะ
สำหรับการชักพระทางบล็อกก็คือการอัญเชิญพระพุทธรูปปางอุ้มบาทขึ้นประดิษฐานบนหนอบพระหรือว่าบุษบกค่ะแล้วก็แห่โดยชายเชือกเนี่ยเขาก็แบ่งเป็นซ่องซ้ายแล้วนะมีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายค่ะช่วยกันลากรถพนมพระพร้อมด้วยเสียงกลองเสียงคองเป็นเครื่องตีให้จังหวะในการลากรถพนมพระค่ะทำให้ผู้ที่มาลากรถพนมพระนี่ก็ต่างสนุกสนานตามประเพณีที่สืบสานกันมายาวนานนี่แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ไหวแซงเดซไซพ่วงกับพันปลืองานนี้กันนุกร้อยกันไม่เหนื่อยกันพืชค่ะชักปลาลากปลาไม่ไหวอีชักกันตรงในลากไปถึงในกาเรียกว่ารวมแรงรวมใจได้บุญด้วยละกาแสดงถึงความรักความสามัคคีในชุมชนกันด้วยค่ะ
อืม นั่นแหละแขกกอมุ้ยก็ได้บรรยากาศอีกแบบนึงค่ะเขามีการลากเรือพระกันริมเล่
ค่ะ อ
เนี่ยค่ะบรรืยากาศดีกันเลยทีเดียวมีโอกาสต้องไปเที่ยวสักปีนะสำหรับชักพระแขกกอมุ้ยค่ะ
ม ใช่ค่ะ นั่นค่ะ